ทุกครั้งที่ลุงมาได้เล่น Kirby นะ สิ่งที่รู้สึกทันทีก็คือว่าน้องเนี่ยน่ารักมากนะครับ น่ารักจนอยากจะร้องไห้ <laughs> Kirby and the Forgotten Land นะครับ แล้วก็ตอนนี้เขาอัปเกรดสำหรับ Switch สอง นะ บวกตัว Star Crossed World มาด้วยเนี่ย ก็เปิดตัวให้เล่นแล้วนะ สิ่งที่ผู้ชมจะได้รับนะครับในการอัปเกรดหรือว่าซื้อเวอร์ชัน Switch สอง เนี่ย อันแรกก็คือได้เป็น หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ซึ่งเนื้อหาของตัวภาค Forgotten Land นะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบจุดห้า ชั่วโมง แล้วก็ตัว Star Crossed World นะครับ ตัวที่เราเสียเงินซื้อเพิ่มเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง อันนี้คือสำหรับคนที่มีภาคเก่านะ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมยังไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะครับ ก็สามารถซื้อได้เลยนะครับ ก็จะเป็นแพ็คคู่กันบนตัว Nintendo Switch สองอะนะ เสน่ห์นะครับของ Kirby ภาคนี้อย่างแรกที่รู้มาว่าเลยก็คือตัว character นะครับที่ออกแบบมาน่ารักมากๆนะที่ สอง ก็คือตัวเพลงนะครับที่เป็นออเคสตราเต็มวง เพลงเพราะมาก อย่างที่ สามนะครับก็คือความเป็นแอคชั่นมันระเบิดนะ เห็นแบบนี้นะครับ เห็นเป็น platformer แบบนี้เนี่ย แต่ว่ามีการต่อสู้แบบสนุกสนุกนะครับ อย่างที่ สี่ นะครับ มือใหม่เล่นได้บังคับไม่ยากนะครับผม ใครที่ไม่เคยเล่นเกมมาก่อนเลยเนี่ยรู้มาว่าก็เล่นได้ไม่ยากเลย ว่าใช้ตัวอนาล็อกด้านซ้ายด้านเดียวนะครับ ก็สามารถควบคุมได้แล้วนะ แล้วก็ไม่เท่านั้นนะครับ เกมนี้เนี่ยยังสามารถเล่นแบบ co-op นะครับ เล่น สอง คนไปพร้อมกันได้ด้วย เนื้อหาเกมไม่เป็นพิษเป็นภัยนะครับ เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวหนึ่งในสุดยอดแห่งประสบการณ์ของเกมที่อยู่บน Nintendo นะครับ ถ้ายังไม่เคยเล่นนะครับ แนะนำเลยนะ